มงคลชีวิตข้อที่ สิบแปด อนวัชชานิ กมฺมานิ การงานที่ไม่มีโทษ กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ งานที่ทุกคนต้องทำมีสามทาง คือ กายกรรม คืองานที่ทำทางกาย วจีกรรม คืองานที่ทำทางวาจา และมโนกรรม คืองานที่ทำทางใจ คำว่าโทษ หมายถึง ความชั่ว ความไม่ดี ความผิด ความประทุษร้าย บาป หรือผลร้าย เป็นต้น ลักษณะการงานที่ไม่มีโทษ คืองานที่ไม่ผิดกฎหมาย งานที่ไม่ผิดประเวณี งานที่ไม่ผิดศีล ไม่ผิดธรรม อนวัชกรรม คือการกระทำที่ไม่มีโทษ มีแต่ประโยชน์โดยส่วนเดียว ในอรรถกถาจำแนกออกเป็นสี่อย่าง ได้แก่ อุโบสถกรรม ไวยาวัจกรรม การปลูกต้นไม้ และการสร้างสาธารณสถาน การที่บุคคลมีอัธยาศัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีความประพฤติเป็นธรรม ทำความสงเคราะห์ญาติ ย่อมเห็นได้ว่าเป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น แต่ก็ยังมีการบางอย่างซึ่งนับเนื่องในความมีอัธยาศัยเผื่อแผ่ ซึ่งถ้าไม่พิเคราะห์ให้ลึกซึ้งแล้ว ก็ดูเหมือนว่าการกระทำนั้นจะไร้ประโยชน์ เช่น การช่วยขนขวายธุรกิจของผู้อื่น ซึ่งมิใช่ญาติและมิตร การช่วยรักษาพยาบาลในเวลาเจ็บไข้ การช่วยบรรเทาทุกข์ในเวลาที่ประสบอันตราย การปลูกสวนและวนาให้เป็นที่พักอาศัย การตัดสร้างถนนสะพานให้สะดวกแก่การสัญจรของสาธารณชนเป็นต้น การช่วยขนขวายธุรกิจของผู้อื่น ถึงแม้เขาจะมิใช่ญาติและมิตร ก็เป็นกิจอันกัลยาณชนพึงจะกระทำ เพราะนำให้สำเร็จผลอันไพศาล คนคนเดียวจะมีกำลังทำอะไรได้สักเท่าไหร่ ถ้ารวมกำลังเข้าได้เป็นร้อยส่วนพันทวี ผลก็จะมียิ่งขึ้นไปจนไม่มีที่สิ้นสุด อันความช่วยขนขวายแก่กันและกันในเวลาไหนก็ไม่สำคัญเท่าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย หรือการช่วยบรรเทาทุกข์ในเวลาที่ประสบอันตราย ทั้งเป็นเครื่องหมายแห่งความเมตตากรุณาธรรมอย่างแน่นแฟ้น การปลูกสวนและวนา ทำสถานที่ให้ร่มรื่นสะพรั่งด้วยพฤกษาชาติ อันผลิตดอกออกผล ที่ชวนมหาชนให้มาพักผ่อนหย่อนใจ ได้ความสำราญ การตัดถนนขุดคลองสร้างสะพาน เป็นการให้ความสะดวกแก่การไปมา ให้สำเร็จความมุ่งหมายในกิจที่บุคคลต้องประสงค์กว้างขวางขึ้น ทั้งชักพาผู้อยู่ในต่างถิ่นต่างด้าว ให้ได้สมาคมคบหาเป็นมิตรไมตรี ทวีประโยชน์แก่กันและกัน กิจนั้นๆที่กล่าวมาจัดว่าเป็นตัวอย่างแห่งอนวัชชกรรมทั้งสิ้น อนวัชชกรรมนำให้เกิดผลเป็นบุญอยู่เป็นเนืองนิด ต้องด้วยพระพุทธภาษิตที่ว่า บุคคลผู้ปลูกสวนและวนา ทำสะพาน ให้อุทุกทาน เช่นประปาและบ่อน้ำ และให้ที่พักอาศัย บุญย่อมเจริญแก่เขาทั้งกลางวันและกลางคืน บุคคลผู้บำเพ็ญอนวัชชกรรม เมื่อได้แลเห็นกิจที่ตนทำสำเร็จเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ย่อมชุ่มชื่นเบิกบานจิตใจ ได้สมนัตด้วยรู้สึกว่ากิจที่ตนทำไม่ไร้ผล อนวัชชกรรม คือการงานที่ไม่มีโทษ ชื่อว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง